คุณกลัวมะเร็งลำไส้ แต่ไม่อยากเสียเวลาไปโรงพยาบาล ไม่อยากเจ็บตัว หรือไม่สะดวกเดินทางออกจากบ้านใช่ไหมครับ หยุดกังวลไปเลย เพราะวันนี้เรามี 4 วิธีตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ด้วยตัวเองที่บ้าน ง่ายกว่าที่คุณเคยคิดไว้เยอะมาก ไม่ต้องไปไหนเลยครับ แค่ดูคลิปนี้จบ คุณก็เช็คความเสี่ยงได้ด้วยตัวเองทันที เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณและคนที่คุณรักครับ
ไม้ไกลฝั่ง ช่องเสียงพูด ฟังสบาย ช่องที่จะเป็นพื้นที่แห่งการดูแลตัวเอง ในช่วงวัยที่ผ่านเรื่องราวมากมายในทุกมิติของชีวิต
ท่านผู้ฟังครับ ทุกๆเช้าที่เราตื่นขึ้นมา หนึ่งในกิจวัตรส่วนตัวที่สุดที่เราทำก็คือ การเข้าห้องน้ำเพื่อขับถ่ายใช่ไหมครับ เราทำมันจนเป็นความเคยชิน เป็นเรื่องปกติธรรมดาของชีวิต จนบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ก้มลงไปมองหรือสังเกตผลผลิตที่ร่างกายของเราขับออกมาเลย แต่ท่านผู้ฟังทราบไหมครับว่า ในความธรรมดาสามัญนั้น อาจมีสัญญาณเตือนที่สำคัญอย่างยิ่งต่อสุขภาพของเราซ่อนอยู่ โดยเฉพาะสัญญาณจากโรคร้ายที่หลายคนหวาดกลัวอย่าง มะเร็งลำไส้ใหญ่ ซึ่งเป็นหนึ่งในมะเร็งที่พบบ่อยเป็นอันดับต้นๆของคนไทย และน่าเศร้าที่หลายครั้งมันมักจะถูกตรวจพบในระยะที่ลุกลามไปแล้ว เพียงเพราะเราละเลยสัญญาณเตือนเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในห้องน้ำของเราเองครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกครั้งเข้าสู่ช่องแม็กไกลฝั่งครับ ช่องที่จะเป็นพื้นที่แห่งการดูแลตัวเองในช่วงวัยที่เราได้ผ่านเรื่องราวมากมายในทุกมิติของชีวิต กับผมดิเรกผู้ดำเนินรายการครับ วันนี้ผมอยากจะมาชวนทุกท่านคุยกันในหัวข้อที่อาจจะดูน่ากังวลใจ แต่ผมเชื่อเหลือเกินครับว่า เป็นเรื่องที่สำคัญและมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อการดูแลสุขภาพของพวกเราชาวสูงวัย นั่นก็คือเรื่องของ 4 วิธีสังเกตอาการมะเร็งลำไส้ใหญ่เบื้องต้น ที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองที่บ้านครับ ผมไม่ได้จะมาชวนให้ทุกท่านวินิจฉัยโรคด้วยตัวเองนะครับ แต่ผมอยากจะมาชวนให้ทุกท่านเป็นนักสืบสุขภาพของตัวเอง เรียนรู้ที่จะฟังเสียงกระซิบจากร่างกายของเราให้เป็น เพราะการรู้เร็วและตรวจพบเร็ว คือหัวใจที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้เราสามารถรับมือและเอาชนะโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ครับ ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดใน 4 วิธีสังเกตนั้น ผมอยากจะขอปูพื้นฐานให้เราได้รู้จักกับเจ้ามะเร็งลำไส้ใหญ่กันอีกสักนิดนะครับ ลำไส้ใหญ่ของเรานั้นเป็นอวัยวะที่อยู่ส่วนปลายสุดของระบบทางเดินอาหาร มีลักษณะเป็นท่อยาวขดไปมาอยู่ในช่องท้อง ทำหน้าที่ดูดซึมน้ำและเกลือแร่จากกากอาหาร แล้วบีบตัวขับถ่ายของเสียออกมาเป็นอุจจาระครับ โดยส่วนใหญ่แล้วมะเร็งลำไส้ใหญ่ มักจะไม่ได้เกิดขึ้นมาเป็นก้อนมะเร็งขนาดใหญ่ในทันทีครับ แต่มันมักจะเริ่มต้นจากการเป็นเพียงติ่งเนื้อเล็กๆ ที่เราเรียกว่าโพลิปหรือโพลิป ที่งอกขึ้นมาบนผนังลำไส้ครับ ติ่งเนื้อเหล่านี้ในระยะแรกอาจจะไม่เป็นอันตรายอะไร แต่หากปล่อยทิ้งไว้โดยไม่ได้รับการตรวจพบ และตัดออก ติ่งเนื้อบางชนิดก็สามารถพัฒนาและเปลี่ยนแปลงตัวเองกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ในระยะเวลาหลายปีครับ นี่คือข่าวดีในข่าวร้ายครับ เพราะมันหมายความว่าหากเราสามารถตรวจพบ และกำจัดติ่งเนื้อเหล่านี้ได้ตั้งแต่เนิ่นๆ เราก็สามารถป้องกันไม่ให้มันกลายเป็นมะเร็งได้เลย และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมการคัดกรองและการสังเกตอาการจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุอย่างพวกเรา ซึ่งถือเป็นกลุ่มเสี่ยงอันดับต้นๆครับ โดยทั่วไปแล้วความเสี่ยงจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจนในผู้ที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป หรือในผู้ที่มีประวัติคนในครอบครัวสายตรง เช่น พ่อแม่ พี่น้อง เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่มาก่อนครับ นอกจากนี้ปัจจัยเสี่ยงอื่น ๆ ยังรวมไปถึงการใช้ชีวิต เช่น การรับประทานเนื้อแดงและเนื้อสัตว์แปรรูปในปริมาณมาก การขาดการออกกำลังกาย ภาวะอ้วน การสูบบุหรี่ และการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ เอาละครับ เมื่อเราเข้าใจภาพรวมกันแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาเป็นนักสืบสุขภาพของตัวเองกันแล้วครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า 4 สัญญาณสำคัญที่เราควรสังเกตทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำนั้น มีอะไรบ้าง สัญญาณที่ 1 ความเปลี่ยนแปลงของนิสัยการขับถ่าย ข้อนี้เป็นสัญญาณที่สำคัญและสังเกตได้ง่ายที่สุดครับคำว่า นิสัย ในที่นี้หมายถึงรูปแบบการขับถ่ายที่เป็นปกติสำหรับตัวเราแต่ละคนครับ บางคนอาจจะถ่ายทุกเช้า บางคนอาจจะวันเว้นวัน ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติของแต่ละบุคคลครับ แต่สัญญาณเตือนจะเกิดขึ้นเมื่อรูปแบบที่เคยเป็นมาตลอดนั้น เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจน โดยไม่มีสาเหตุอันควร
ความเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้มีได้หลายรูปแบบครับ ตัวอย่างที่พบบ่อยที่สุดคือ อาการท้องผูกสลับกับท้องเสียครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า จู่ๆจากที่เคยถ่ายปกติ ก็กลับมีอาการท้องผูกติดต่อกันหลายวัน ถ่ายลำบากมาก แต่พอผ่านไปสักพัก ก็กลับกลายเป็นอาการท้องเสีย ถ่ายเหลว ถ่ายบ่อยแทน แล้วก็กลับมาท้องผูกอีก วนเวียนเป็นอยู่อย่างนี้ โดยที่เราก็ไม่ได้ไปทานอะไรผิดสำแดงมาเป็นพิเศษครับ อาการเช่นนี้อาจเป็นสัญญาณว่ามีก้อนเนื้อบางอย่างไปกีดขวางการเคลื่อนตัวของอุจจาระในลำไส้ทำให้เกิดภาวะท้องผูก และเมื่อมีของเหลวหรืออุจจาระส่วนที่อยู่เหนือก้อนนั้นไหลผ่านรอยตีบแคบลงมาได้ ก็จะทำให้เกิดอาการคล้ายท้องเสียตามมาครับ อีกหนึ่งลักษณะที่สำคัญคือ ความรู้สึกปวดเบ่งถ่ายไม่สุด หรือที่ทางการแพทย์เรียกว่าอาการเทนิสมัสครับ คือมีความรู้สึกปวดอยากจะเข้าห้องน้ำอยู่ตลอดเวลา พอเข้าไปนั่งเบ่งแล้ว ก็อาจจะมีอุจจาระออกมาเพียงเล็กน้อย หรือไม่มีออกมาเลย แต่พอผ่านธุระลุกออกมาแล้ว ก็ยังคงรู้สึกปวดหน่วงๆเหมือนยังถ่ายไม่หมดอยู่ดีครับ ความรู้สึกนี้เกิดจากการที่ก้อนเนื้อในลำไส้ส่วนปลาย ไปกระตุ้นเส้นประสาทบริเวณนั้นทำให้สมองของเราถูกหลอกว่ายังมีอุจจาระค้างอยู่ และจำเป็นต้องเบ่งถ่ายออกมาอีกครับ ดังนั้น ข้อแนะนำในทางปฏิบัติสำหรับสัญญาณข้อนี้ก็คือ ขอให้ท่านผู้ฟังลองใช้เวลาสักนิดสังเกตตัวเองดูครับว่า รูปแบบการขับถ่ายของเราในทุกวันนี้ยังเหมือนเดิมหรือไม่ หากท่านพบว่านิสัยการขับถ่ายของท่านเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างชัดเจน และต่อเนื่องกันเป็นเวลาหลายสัปดาห์ เช่น มีอาการท้องผูกสลับท้องเสียที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หรือรู้สึกปวดเบ่งถ่ายไม่สุดอยู่บ่อยๆ นี่คือสัญญาณแรกที่ท่านไม่ควรมองข้าม และควรจดบันทึกอาการเหล่านี้เพื่อไปปรึกษาแพทย์ครับ สัญญาณที่ 2 ความเปลี่ยนแปลงของลักษณะอุจจาระ นอกจากการสังเกตนิสัยในการขับถ่ายแล้ว การสังเกตหน้าตาหรือลักษณะของอุจจาระที่เราขับถ่ายออกมา ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันครับ เพราะมันสามารถบอกใบ้ถึงสุขภาพภายในลำไส้ของเราได้เป็นอย่างดีครับ ลักษณะที่น่ากังวลที่สุด และเป็นสัญญาณคลาสสิกของมะเร็งลำไส้ใหญ่ ก็คือ ขนาดของลำอุจจาระที่เล็กลง หรือหลีบแบนผิดปกติครับ โดยปกติแล้ว อุจจาระของเราควรจะมีลักษณะเป็นลำสวยงาม แต่หากท่านสังเกตเห็นว่า อุจจาระของท่านมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆ จนมีลักษณะคล้ายแท่งดินสอ หรือเป็นเส้นแบนๆรีๆ นั่นอาจเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าภายในลำไส้ของเราอาจจะมีก้อนเนื้อหรือรอยตีบแคบบางอย่าง ที่ไปเบียดให้อุจจาระที่เคลื่อนผ่านออกมานั้น มีรูปร่างที่เปลี่ยนไปครับ เปรียบเสมือนการที่เราบีบยาสีฟันผ่านรูที่เล็กลง ยาสีฟันที่ออกมาก็จะมีลักษณะเป็นเส้นเล็กๆ นั่นเองครับ การเปลี่ยนแปลงนี้มักจะเกิดขึ้นอย่างค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไป จนบางครั้งเราอาจจะไม่ทันได้สังเกตครับ ดังนั้นผมจึงอยากจะขอให้แนะนำให้ทุกครั้ง หลังจากที่เราทำธุระเสร็จเรียบร้อย ก่อนที่จะกดชักโครก ลองใช้เวลาสัก 3 วินาทีก้มลงมาดูสักนิดครับ การกระทำเล็กๆ น้อยๆ นี้ อาจจะช่วยให้ท่านเห็นความผิดปกติได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ครับ หากท่านพบว่าลักษณะอุจจาระของท่านมีขนาดเล็กลงอย่างต่อเนื่อง นี่เป็นอีกหนึ่งสัญญาณสำคัญที่ควรนำไปปรึกษาแพทย์ครับ แน่นอนครับว่าการที่อุจจาระมีขนาดเล็กลงในบางครั้งบางคราว อาจเกิดจากสาเหตุอื่นได้ เช่น ปริมาณกากใยอาหารที่รับประทานในวันนั้นๆ แต่หากการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ร่วมกับมีอาการในข้อแรกที่กล่าวไป ยิ่งเป็นสัญญาณที่ต้องให้ความใส่ใจเป็นพิเศษครับ สัญญาณที่ 3 การมีเลือดปนในอุจจาระ สัญญาณข้อนี้นับเป็นสัญญาณที่ทำให้คนส่วนใหญ่ตกใจ แล้วรีบมาพบแพทย์มากที่สุดครับ และนั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วครับ เพราะการมีเลือดออกในทางเดินอาหารนั้น ถือเป็นภาวะที่ผิดปกติเสมอ ไม่ว่าจะมาจากสาเหตุใดก็ตามครับ เลือดที่ปนออกมากับอุจจาระนั้น สามารถมีได้หลายลักษณะครับ ซึ่งแต่ละลักษณะก็อาจจะพอบอกใบ้ถึงตำแหน่งของรอยโรคได้คร่าวๆครับ แบบแรกคือเลือดสีแดงสดครับ ท่านอาจจะเห็นเป็นเลือดสดหยดลงมาในโถส้วม หรืออาจจะเห็นเป็นเลือดเคลือบอยู่ที่ผิวของอุจจาระ หรืออาจจะเห็นติดอยู่ที่กระดาษชำระหลังจากเช็ดทำความสะอาดครับ เลือดสีแดงสดมักจะบ่งบอกว่าจุดเลือดออกนั้นอยู่ไม่ไกลจากทวารหนักมากนะครับ ซึ่งอาจจะมาจากก้อนมะเร็งในลำไส้ใหญ่ส่วนปลาย หรืออาจจะมาจากสาเหตุอื่นที่พบได้บ่อยกว่า และอันตรายน้อยกว่า อย่างริดสีดวงทวารหนักก็ได้ครับ นี่คือจุดที่สำคัญมากครับ หลายท่านพอเห็นเลือดสดๆ ก็มักจะทึกทักเอาเองว่าตัวเองเป็นริดสีดวงทวารแน่ๆ แล้วก็ปล่อยปละละเลยไป ไม่ได้ไปตรวจให้แน่ชัดครับ ซึ่งเป็นการกระทำที่อันตรายอย่างยิ่งครับ เพราะเราไม่มีทางทราบได้เลย หากไม่ได้รับการตรวจจากแพทย์ครับ แบบที่ 2 คือ เลือดสีคล้ำหรือสีดำครับ อุจจาระอาจจะมีสีที่เปลี่ยนไปเป็นสีดำสนิทคล้ายยางมะตอย และมีกลิ่นเหม็นคาวรุนแรงกว่าปกติครับ ลักษณะเช่นนี้บ่งบอกว่าจุดเลือดออกนั้นน่าจะอยู่สูงขึ้นไปในลำไส้ใหญ่ส่วนต้น หรืออาจจะมาจากกระเพาะอาหารครับ เพราะเลือดต้องใช้เวลาเดินทางนานกว่าจะถูกขับออกมา และในระหว่างนั้นก็จะถูกน้ำย่อยและแบคทีเรียในลำไส้ทำปฏิกิริยาจนเปลี่ยนเป็นสีดำครับ
และแบบที่ 3 คือ เลือดที่ปนอยู่กับเนื้ออุจจาระครับ บางครั้งเลือดที่ออกมาอาจจะมีปริมาณไม่มาก และปะปนเข้ากับมูก หรือเนื้ออุจจาระจนสังเกตได้ไม่ชัดเจน อาจจะเห็นเป็นเพียงสีที่ดูคล้ำๆหรือมีเศษสีแดงปนๆอยู่ครับ ไม่ว่าเลือดที่ออกมาจะมีลักษณะแบบใดก็ตาม ข้อสรุปที่สำคัญที่สุดคือ ห้ามทึกทักเอาเองครับ อย่าเด็ดขาดที่จะคิดว่ามันเป็นแค่ริดสีดวงทวารแล้วปล่อยผ่านไปครับ ขอให้ท่านรวบรวมความกล้า และไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุที่แท้จริงครับ เพราะถึงแม้สุดท้ายมันจะเป็นแค่ริดสีดวงจริง ๆ การได้รับการยืนยันจากแพทย์ก็ยังทำให้เราสบายใจได้ แต่ถ้าหากมันเป็นสัญญาณจากมะเร็ง การตรวจพบเร็ว คือโอกาสในการรักษาให้หายขาดได้ครับ
สัญญาณที่ 4 อาการอื่นๆ ทางร่างกายที่ไม่จำเพาะเจาะจง นอกเหนือจาก 3 สัญญาณหลักที่เกี่ยวข้องกับการขับถ่ายโดยตรงแล้ว มะเร็งลำไส้ใหญ่ยังอาจส่งผลให้เกิดอาการอื่นๆ ต่อร่างกายโดยรวมได้อีกด้วยครับ ซึ่งอาการเหล่านี้มักจะไม่จำเพาะเจาะจง และอาจเกิดจากโรคอื่นๆ ได้มากมาย แต่ถ้าหากมันเกิดขึ้นร่วมกับอาการใน 3 ข้อแรก ก็จะยิ่งเพิ่มน้ำหนักของความน่าสงสัยมากขึ้นครับ อาการที่ว่านี้ได้แก่ อาการอ่อนเพลียหรือเหนื่อยง่ายผิดปกติครับ ซึ่งมักมีสาเหตุมาจากการเสียเลือดเรื้อรังทีละเล็กทีละน้อยจากก้อนมะเร็งในลำไส้ครับ การเสียเลือดอย่างต่อเนื่องนี้จะนำไปสู่ภาวะโลหิตจางหรือภาวะซีดทำให้ร่างกายมีเม็ดเลือดแดงน้อยลง ไม่สามารถขนส่งออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ของร่างกายได้อย่างเพียงพอ จึงส่งผลให้เรารู้สึกอ่อนเพลีย ไม่มีเรี่ยวแรง หน้ามืดหรือเวียนศีรษะได้ง่ายครับ อาการต่อมาคือ น้ำหนักตัวลดลงอย่างฮวบฮาบโดยไม่ทราบสาเหตุครับ คือน้ำหนักตัวลดลงไปหลายกิโลกรัม ภายในเวลาไม่กี่เดือน ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้พยายามลดความอ้วน หรือเปลี่ยนแปลงการรับประทานอาหารแต่อย่างใดครับ อาการนี้เป็นสัญญาณอันตรายของโรคมะเร็งหลายชนิด ซึ่งเกิดจากการที่เซลล์มะเร็งนั้นมีการเผาผลาญพลังงานสูง และดึงเอาสารอาหารไปใช้ทำให้ร่างกายโดยรวมซูบผอมลงครับ และสุดท้ายคือ อาการปวดท้องเรื้อรังครับ อาจจะมีอาการปวดเกร็ง ปวดบิด หรือรู้สึกแน่นอึดอัดท้องโดยไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดครับ ซึ่งอาจเกิดจากก้อนมะเร็งที่กำลังโตขึ้น จนไปรบกวนการทำงานของลำไส้ หรือเกิดภาวะลำไส้อุดตันบางส่วนได้ครับ เมื่อเราได้เรียนรู้ครบทั้ง 4 สัญญาณเตือนที่เราสามารถสังเกตได้เองที่บ้านแล้ว จะเห็นได้ว่าไม่มีข้อใดเลยที่ชี้ชัดลงไปได้100%ว่า เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ใช่ไหมครับ อาการเหล่านี้ล้วนแต่ต้องอาศัยการสังเกตอย่างต่อเนื่อง และนำไปปรึกษาแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมครับ และนอกเหนือจากการสังเกตอาการด้วยตาเปล่าแล้ว ปัจจุบันวิทยาการทางการแพทย์ยังได้มอบเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมชิ้นหนึ่งให้กับเรา ซึ่งเราสามารถเริ่มต้นกระบวนการได้ที่บ้าน นั่นก็คือการตรวจหาเลือดแฝงในอุจจาระ หรือที่เรียกว่า FIT test ครับ การตรวจนี้เป็นการตรวจคัดกรองที่มีประสิทธิภาพสูงมากครับ โดยใช้ชุดตรวจพิเศษในการตรวจหาโปรตีนฮีโมโกลบิน ซึ่งเป็นส่วนประกอบของเลือดมนุษย์ ที่อาจจะปนเปื้อนอยู่ในอุจจาระในปริมาณที่น้อยมากๆ จนเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าครับ ชุดตรวจนี้ใช้งานง่ายมากครับ เราสามารถรับชุดตรวจจากโรงพยาบาลแล้วนำกลับมาเก็บตัวอย่างอุจจาระเองที่บ้านตามคำแนะนำแล้วจึงนำส่งกลับไปที่ห้องปฏิบัติการเพื่อทำการตรวจวิเคราะห์ครับ
ผลการตรวจนี้จะบอกเราได้ว่ามีเลือดแฝงอยู่ในอุจจาระของเราหรือไม่ หากผลออกมาเป็นลบหรือ negative ก็ถือเป็นข่าวดีในระดับหนึ่งครับ แต่ก็ยังต้องเฝ้าสังเกตอาการอื่นๆ ต่อไปและทำการตรวจซ้ำเป็นประจำทุกปีครับ แต่ถ้าหากผลออกมาเป็นบวก หรือ positive นั่นไม่ได้แปลว่าท่านเป็นมะเร็งนะครับ ขออย่าเพิ่งตกใจไปครับ แต่มันเป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนว่า ในทางเดินอาหารของท่านมีจุดเลือดออกบางอย่างอยู่ และท่านจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจในขั้นตอนต่อไป ซึ่งโดยทั่วไปก็คือ การส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ หรือ colonoscopy ครับ การส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่นี้ถือว่าเป็นมาตรฐานทองหรือ golden standard ในการวินิจฉัยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่เลยครับ เพราะเป็นวิธีเดียวที่แพทย์สามารถมองเห็นสภาพภายในลำไส้ใหญ่ทั้งหมด ได้อย่างละเอียดด้วยกล้องวิดีโอขนาดเล็กที่ติดอยู่ที่ปลายท่อสวน และข้อดีที่สำคัญที่สุดของการส่องกล้องก็คือ หากแพทย์ตรวจพบติ่งเนื้อที่น่าสงสัย ก็สามารถใช้อุปกรณ์พิเศษที่สอดผ่านกล้องเข้าไปทำการตัดติ่งเนื้อนั้นออกมาได้ในคราวเดียวกันเลยครับ ซึ่งเป็นทั้งวินิจฉัยและรักษาไปพร้อมๆกันเลย เป็นการป้องกันไม่ให้ติ่งเนื้อนั้นพัฒนาไปเป็นมะเร็งในอนาคตได้นั่นเองครับ ผมเข้าใจดีครับว่าหลายท่านอาจจะรู้สึกกลัวหรือกังวลกับการส่องกล้อง แต่ผมอยากจะบอกว่าในปัจจุบันนี้ กระบวนการส่องกล้องนั้นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยครับ ก่อนการตรวจเราจะต้องเตรียมลำไส้ให้สะอาด โดยการดื่มยาระบายตามที่แพทย์สั่ง และในระหว่างการตรวจนั้น แพทย์มักจะให้ยานอนหลับ หรือยาคลายกังวลเพื่อให้เรารู้สึกผ่อนคลายและไม่เจ็บปวดครับ เมื่อเทียบกับประโยชน์มหาศาลในการป้องกันและตรวจพบมะเร็งได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นแล้ว ความไม่สะดวกสบายเพียงเล็กน้อยนี้ ถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งครับ
จากทั้งหมดที่เราได้คุยกันมาในวันนี้ ตั้งแต่การเป็นนักสืบสุขภาพของตัวเอง ผ่านการสังเกต4สัญญาณเตือน ไปจนถึงการใช้เครื่องมือคัดกรองอย่าง FIT Test และการตรวจยืนยันด้วยการส่องกล้อง จะเห็นได้ว่าเรามีเครื่องมือและองค์ความรู้มากมาย ที่จะช่วยให้เรารับมือกับภัยเงียบอย่างมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือ อย่ากลัวที่จะไปพบแพทย์ครับ ความกลัวและความอาย คืออุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดที่ขวางกั้นระหว่างเรากับการมีสุขภาพที่ดีครับ ข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้นำมาแบ่งปันในวันนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้ และกระตุ้นให้ทุกท่านหันมาใส่ใจสุขภาพของลำไส้กันมากขึ้นนะครับ ไม่สามารถใช้แทนคำแนะนำหรือการวินิจฉัยจากแพทย์ได้โดยเด็ดขาดครับ หากท่านผู้ฟังมีอาการใดๆที่น่าสงสัยดังที่กล่าวมา หรือมีอายุเกิน 50 ปีแล้ว หรือมีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ ผมขอแนะนำและสนับสนุนอย่างยิ่ง ให้ท่านไปปรึกษาแพทย์ เพื่อขอรับการตรวจคัดกรองอย่างเหมาะสมครับ ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ตั้งใจรับฟังมาจนถึงช่วงท้ายนี้นะครับ การดูแลสุขภาพลำไส้ก็เหมือนกับการดูแลสวนหลังบ้านของเราครับ เราต้องหมั่นสังเกตและกำจัดวัชพืชร้ายออกไป ก่อนที่มันจะเติบใหญ่จนทำลายพืชผลทั้งหมดครับ ถ้าท่านชื่นชอบเนื้อหาในวันนี้ และคิดว่าเป็นประโยชน์ กรุณาช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ และแบ่งปันเรื่องราวนี้ต่อไปให้กับคนที่ท่านรักและห่วงใยนะครับ เพื่อให้พวกเขามีความรู้และกล้าที่จะดูแลตัวเองมากขึ้นครับ สำหรับวันนี้ผมดิเรกต้องขอลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ และอย่าลืมนะครับ หากมีปัญหาสุขภาพ หรือมีความกังวลใจใดๆ ควรปรึกษาแพทย์เสมอครับ